Who you calling baby, baby?
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ์ดดาบพิฆาตอสูรเหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ รอบนี้จะเป็น Ep4 นะครับ โคคุชิโบนะครับ โทมิโอกะกิยู คามาโดะทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่นะครับ โยริอิจินะครับ กิยูนะครับ คามาโดะทันจิโร่นะครับ ซากอนจินะครับ เนซึโกะนะครับ มากิโอะนะครับ เอ็นมุนะครับ ซาเนมินะครับ กิยูนะครับ เซนอิสึนะครับ โยริอิจินะครับ กิยูนะครับ คามาโดะทันจิโร่นะครับ ซึยุริคานาโอะนะครับ ซูมะนะครับ เซนอิสึนะครับ เซนอิสึ ทันจิโร่นะครับ ใบนี้ซ้ำบ่อยมากเลยนะครับ มากิโอะนะครับ โฮทารุนี่เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นการ์ดใหม่ที่เพิ่งเจอเลยเนี่ย อุซุยเทนเกนนะครับ การ์ดก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีอยู่ ยี่สิบห้า ใบนะครับ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย